สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna 888 นะคลิปประจำวันวันนี้เรามาเร็วนิดนึงนะฮะ เรามาในเวลา 15:45 น.ซึ่ง จะเป็นเวลาที่ก่อนนะพระอาทิตย์ นะซึ่งเป็นดวงดาวซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่จะเปลี่ยนปีนะ ก็คือพระอาทิตย์จะยกย้ายจากราศีมีนนะเข้าราศีเมษ ในเวลา 16:05 น.โดยประมาณนะฉะนั้น เวลานี้ก็จะเป็นปีเก่านะผ่านไป 16 นาฬิกาก็จะเป็นปีใหม่นะอันนี้ก็เป็นคลิปนะฮะส่งท้าย วันสงเขาเรียกว่าวันปีเก่าไทยนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 326 นะวันนี้จะมาอัปเดตอยู่ 3-4 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องทีมนะ Layer 1 Q2 นะฮะอีกอันนึงก็เป็นเรื่องที่ตัว Terra Vista เองเนี่ยนะขอความร่วมมือให้เลื่อนการเปิด IBC ออกไปก่อนนะเพราะว่าการเปิดช่อง IBC จะทำให้ตัวหัวขโมยนะฮะโอนเหรียญออกไปได้โดยง่ายเพราะตอนนี้เนี่ยเขาบล็อกเอาไว้นะประเด็นปัญหาสำคัญก็มีความเห็นอยู่2พวกด้วยกัน พวกแรกก็คือเห็นด้วยกับ Terra Vista ที่จะมีการเลื่อน IBC ไปก่อนแม้ว่าผลโหวตมันจะผ่านเพราะตอนนี้มันมีการโหวตเนี่ยนะมีโอกาสที่จะผ่านสูงมากเลยกับอีกพวกหนึ่งที่โจมตี Terra Vista ว่าแล้วทำไมคุณไม่ป้องกันตั้งแต่แรกคุณมา เขาเรียกว่าขัดขวางความเจริญของชาวบ้านชาวเมืองเขาทำไมอันนี้ก็จะเป็น2ซีกนะก็ว่ากันไปสำหรับชุมชนนะจะเห็นไปในทางทิศทางไหนนะประเด็นปัญหาสำคัญที่สุดก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยมันจะต้องเอาเงินทุนตัวนั้นนะกลับมาให้ได้ก่อนนะอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือ Twitter จากอีลอน มัสก์เองเนี่ยตอนนี้มีการร่วมมือกับกระดานหนึ่งซึ่ง จริงๆแล้วตัว Twitter เองเนี่ย ยื่นคำขอนะการทำธุรกรรมทางการเงินผ่าน Twitter อยู่ผมก็ไม่ทราบว่าคำขอตรงนี้เนี่ยรัฐบาลนะสหรัฐอเมริกาเนี่ยอนุมัติหรือยังในเมื่อเขาก็ยังต่อต้านในเรื่องคริปโตอยู่นะประเด็นปัญหาก็คือว่าตอนนี้เนี่ย ในเมื่อมันยังไม่อนุมัติ เขาก็ไปจับมือนะกับกระดานเลยนะให้มาเทรดโดยใช้ Twitter เนี่ยเป็นช่องทางในการเทรดนะ ก็เหมือนคล้ายๆว่ามีแพลตฟอร์มอยู่แล้วแล้วก็ไปจับมือโดยทำให้ Twitter เป็นกระดานเทรดนะจริงๆ Twitter ตอนนี้พยายามจะทำตัวให้เป็นธนาคารดิจิตอลนะ วันนี้มีข่าวของ Vulture Guru ก็บอกว่าศาลฎีกาก็คือศาลสูงสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะอนุญาตให้ยกเลิก หนี้นะฮะ กู้เงินกู้กยศนะฮะของสหรัฐอเมริกาได้อันนี้ก็เป็นเรื่องการยกเลิกหนี้นะฮะอันนี้ก็เป็น Twitter นะของ Terra Vista ที่มีการพูดถึงนะฮะการเปิด IBC นะถ้าเปิดแล้วเนี่ยก็เป็นโอกาสที่นักลงทุนจะ สูญเสียเงิน เพราะว่ามันจะเปิดช่องทางให้หัวขโมยเนี่ยสามารถโอนเงินออกไปนอก chain อื่นได้โดยใช้ interchain นะ เพราะว่า IBC ก็เหมือนเปิดประตูให้หลาย ๆ บาย ตอนนี้บล็อกไว้ใน chain ของ Luna นะ ตอนนี้ก็มีการเสนอ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันก็ถือว่าช้าไป แต่ประเด็นปัญหาก็คืออนุมัติให้มีการเปิดใช้เนี่ยแต่มันสามารถเลื่อนไปก่อนได้ไหม อันนี้ต้องไปถามตัวทีมนะ เพราะว่าทีม Layer 1 Q2 เนี่ย วันนี้เองนะฮะตัวAllnode เนี่ยซึ่งเป็น node ที่มี power vote สูงมากเนี่ยนะฮะก็ได้โหวตให้คือโหวต yes ให้กับทีมนะที่สนับสนุนการทำงานใน Q2 โดยให้เหตุผลไว้น่าสนใจมากนะ เดี๋ยวเราไปดูเหตุผลของเขาเดี๋ยวเราไปดูผลโหวตนะฮะ อันนี้เป็นผลโหวตนะซึ่งจะปิดลงประมาณ 2 วันข้างหน้าก็คือเป็นการทำงานของ Q2 นะที่จะบำรุงดูแลรักษาก็คือ เอาง่ายๆก็คือเป็นแผนจ้างพนักงานประจำเพื่อดูแลระบบนะตอนนี้เนี่ยนะ Allnode โหวตให้นะ เนี่ยโหวตให้นะฮะโดยให้เหตุผลที่ดีอยู่พอสมควรก็คือว่าเขามองว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีทีมไหนที่ดีกว่าทีมนี้ อันนี้ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ก็คือ เขาทำงาน Q แรกอ่ะ Q1 อ่ะเขาสามารถส่งมอบตามแผนได้ถึง 90% เลยนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเลยไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ให้เขา ทำงานต่อไป เพราะว่าเขาทำงานตรงเวลา ถึงแม้ว่าอาจจะมีบางอย่างที่ส่งมอบล่าช้านะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่า 90% เนี่ยเขาทำนะอันนี้เป็นเหตุผลของ Allnode ซึ่งให้เหตุผลไว้ดีมากฮะเพราะว่าที่คุณเสนอกันมาเนี่ยมันยังไม่เห็นมีแผนไหนดีกว่าแผนนี้เลย แล้วไม่เห็นทีมไหนที่ตั้งใจทำงานกว่าแผนนี้เลย ถ้าคุณคิดว่านะทีมไหนดีกว่าก็เสนอมาสิ ประมาณนั้นแหละนะ อันนี้ก็ถือว่า ผ่านไป 53% นี่ก็ถือว่าโอกาสผ่านก็สูงมากเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ โหวตให้นะฮะสำหรับทีมนี้นะ อีกอันนึงก็เป็นกระดานตลาดหลักทรัพย์นะของลอนดอนได้ประกาศเปิดตัวซื้อขายบิตคอยน์นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอย่างที่บอกนะฮะว่าที่ Watcher Guru บอกว่านะฮะมีนักลงทุนเข้าสู่ตลาดเนี่ยเพียงแค่ 4.5% เนี่ย พวกนี้มันจะทำให้นักลงทุนที่เทรดหุ้นนะเข้าสู่ตลาดคริปโตมากขึ้น มันก็คือเปิดช่องทางให้เข้าสู่คริปโตมากขึ้น ให้มีคนมีโอกาสเข้าถึงพวกสินทรัพย์ดิจิตอลมากขึ้นเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม Market Cap ผมถึงบอกไงฮะว่า USTC ที่มีอยู่ 9,800 ล้านเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอก็ได้นะ ถ้าอนาคตนะฮะตัวนี้คือ stable coin แบบอัลกอริทึม ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องถึงใช้นะถ้าตีเอาว่า USTC 1 ดอลเนี่ยนะ1ดอลนะ หรืออาจจะเป็นดอลลาร์ฮ่องกงก็ได้นะ ดอลลาร์ฮ่องกงก็ได้นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดมัน เป็น1 ต่อ 1เนี่ย อนาคตมันอาจจะต้องใช้เป็น1 trillion เลยไหม สำหรับอุปทานที่จะจับคู่เทรดเนี่ยก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นความคิดอาจจะดูจินตนาการ แต่อย่างที่ CK บอกนะ การจินตนาการเนี่ยสมัยก่อนเราก็จินตนาการว่าบิตคอยน์เนี่ยจะขึ้นไปเท่านั้นเท่านี้สุดท้ายมันก็ขึ้นถูกไหมฉะนั้นความจินตนาการเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เป็นการคาดเดาอนาคตนะที่เห็นมรรคเห็นผลอยู่พอสมควร อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นว่านะฮะกระดานเทรดนะฮะหุ้นตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเริ่มให้ความสนใจในบิตคอยน์หรือสินทรัพย์ดิจิตอลแล้ว อีกอันนึงก็เป็นข่าวใหญ่ที่บอกว่า Twitter นะ ได้ไปจับมือกับ Exchange รายหนึ่งนะซึ่งเราก็จะรู้แล้วว่าใครเนี่ยนะฮะในการที่จะเทรดคริปโตเทรดบิตคอยน์เนี่ยใน Twitter โดยใช้ Twitter เป็นกระดานนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวอีกอันหนึ่งที่เปิดอะไรฮะ เปิดประตูให้เข้าสู่คริปโตมากขึ้นจากคนเนี่ยที่ไม่มีกระดานเทรดนะถ้าเกิดคุณยืนยันตัวตน นะคุณสมัคร Twitter โดยยืนยันตัวตนเนี่ยคุณก็มีอภิสิทธิ์ที่จะเทรดนะคริปโตเทรดเหรียญต่างๆใน Twitter ได้ Twitter ก็จะทำตัวเป็นกระดาน ซึ่งก็จะไปดึงดูดให้นักลงทุนที่เหลืออยู่นะอีก 90% เนี่ยสามารถเข้าสู่ตลาดคริปโตได้เหมือนกัน นี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งเหมือนกันนะนี่เราเริ่มเห็นแล้วนะฮะว่าไอ้ที่คุณ CZ บอกว่า เนี่ย 4.5% ที่คุณเทรดแล้วได้กำไรจริงๆ มีไม่ถึง 10%เนี่ย ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูกันไป อีกอันนึงก็เป็นข่าวว่าไอ้ตัวเหรียญ Terraport ยื่นขอรับรองเซของ CertiK นะฮะว่าในการตรวจสอบ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูว่า CertiK เนี่ยนะอนุมัตินะKYC อะไรเรียบร้อยหรือยัง อันนี้ก็จะอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ตัว Terraport เองกลับมามีราคา อันนี้ก็ถือว่าเป็นสาระสำคัญไอ้ส่วนที่มันมีการแฮ็กเนี่ยจริงๆ มีคนบอกว่ามัน rug pull คือ rug pull มันต้องเป็นแบบทั้งทีมทีมทั้งทีมมันต้องโกง นะอันนั้นมัน rug pull คือมันเจตนาที่จะเป็น scam เลย แต่เนี่ย ผลมันปรากฏว่ามันมีแค่ส่วนหนึ่งอะนะในทีมเนี่ย นะยักยอกต้องใช้คำว่ายักยอกนะ เพราะสินทรัพย์เนี่ยมันเก็บอยู่ในความครอบครองของคุณเนี่ยนะฮะผมมอบนะสมมติผมมอบเงินให้คุณเนี่ย ไปดูแลทำผลประโยชน์เนี่ยคุณก็เอาเบียดบังเอาเงินนั้นไปนะนี่ก็ผิดฐานยักยอกทรัพย์ ประเด็นปัญหาสำคัญที่สุดก็คือว่าผมมองว่ามันเป็นแฮกนั่นแหละนะในความหมายนั่นแหละ มันจะไม่ถึงว่า rug pull เพราะว่าตัวผู้พัฒนาเนี่ย Terra Vista ก็ดี Lex YZ ก็ดีเนี่ยยังปฏิสัมพันธ์กับสังคมอยู่เนี่ย นะมันไม่ได้หายต่อมไปเลย มันก็ไม่ใช่ rug pull หรอกนะแต่การพาดหัวข่าวก็ค่อนข้างรุนแรงเกินไป ไอ้ประเด็นปัญหาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะทรัพย์สินเนี่ยที่ผมบอกนะว่ามันน่าจะไปจากตัวส่วนของฟาร์ม คนที่ฟาร์มไว้ก็อาจจะได้ทรัพย์สินคืนตามสัดส่วนนะส่วนคนที่ stake เหรียญไว้ก็คงจะ run ไปอยู่ใน chain ต่อไป แต่ก็อาจจะยังปิดระบบไม่ให้มีการถอนออกมาเพื่อไม่ให้ระบบมันล่มนะก็ดูกันไปสำหรับโปรเจกต์นี้นะ ผมก็มีเงินอยู่ 3,000 บาท ซึ่งมันจริงๆมันโตขึ้นเป็นหมื่นนะก็ถอน จริงๆผม stake ไว้ปีหนึ่งก็จะดูซิว่าปีหนึ่งมันจะได้แน่ขนาดไหน แต่ถ้าเกิดตัวโทเค็นนี้มันได้รับรองนะจาก CertiK นี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่พอสมควรเลยนะ อันนี้ก็ดูไปกันยาวๆนะ อีกอันนึงก็ตัวเหรียญ Baby Doge มีการเผา ทำให้ราคาดีดขึ้นมาในช่วงเช้าๆนะก็เห็นลูกศิษย์แชร์กันเยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นการเผาผลาญในลักษณะ ในระบบนะ อันนี้ก็ดูกันไป อันนี้ก็เป็นข่าวของ ผู้ว่าการรัฐ นะแอริโซนานะก็จะยกเว้นภาษีนะบิตคอยในการขุดบิตคอยอันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอินเดียกล่าวว่าสมาชิก G20 เห็นความจำเป็นในการที่จะออกกฎหมายควบคุมบิตคอยหรือคริปโต จริงๆกฎหมายออกมาเร็วก็ยิ่งดีเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันจะคุ้มครองนักลงทุน พอกฎหมายมันเร็วเนี่ยมันมีการคุ้มครองนักลงทุนเนี่ยนะมีมาตรการในการจับตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยคนจะเริ่มไว้เนื้อเชื่อใจคริปโตมากขึ้น และจะมีการเทรดแบบมั่นใจมากขึ้น นะตอนนี้เนี่ยคนยังแหยงอยู่นะตั้งแต่ FTX ล้มนะกระดานใหญ่ๆ2ของโลกล้มในการที่ยักยอกทรัพย์ของลูกค้าไปใช้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ คนมันยังแหยงอยู่ แต่ถ้ากฎระเบียบเนี่ย มันออกมาเนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรฮะคนจะเริ่มเกิดความกล้านะกล้าที่จะลงทุนมากขึ้น ฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ในมุมมองผมว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดี มันเป็นสิ่งที่ดี เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดมันมีกฎระเบียบที่ชัดเจนเนี่ยมันจะแสดงให้เห็นว่าคนอีก 90% เนี่ยจะเข้าตลาด Market Cap มันจะโตขึ้นลูน่ามันก็จะโตขึ้นไปด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีนะ ผมมองว่ามันไม่ใช่เป็นปัญหา บางคนอาจจะมองเป็นปัญหานะ แต่ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เพราะมันจะคุ้มครองนักลงทุนนะ อีกอันนึงอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรโดยตรง แต่เป็นพูดถึง XRP หรือ Ripple เนี่ยจริงๆตามดวงชะตาเนี่ยนะ ราหูเล็งเสาเนี่ยไปจนถึง 17 ตุลา 66 ก็จะให้เกณฑ์ดีอยู่พอสมควรในการชนะคดี ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดคดีเนี่ยมันสามารถเร่งรัดให้จบได้ก่อน 17 ตุลา 66 XRP นี่ก็จะกลับมาโลดโผนได้อีกครั้งหนึ่งนะ มหาเศรษฐีนะฮะก็บอกคาดการณ์บิตคอยจะพุ่งไปแตะถึง 300,000 ถึง 500,000 ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ของนักลงทุนอย่างที่บอกฮะ บรรดาเจ้าใหญ่ๆเนี่ยเขามีข่าวเป็นของตัวเอง เหมือนเขามี CNN เขามีอะไรเป็นของตัวเองเขามีทุนนะที่เขาจะทำ buy order เนี่ยฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาปล่อยข่าวมาอย่างนี้แปลว่าเขาต้องการเรียกรายย่อยเข้าตลาดเพื่อดันราคา ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นกลเม็ดสำคัญของพวกบรรดาวาฬต่างๆนะ พยายามอย่าไปกระโจนจะกระโจนขึ้นรถเมล์ตอนรถเมล์มันวิ่งนะไอตอนมันจอดรับแล้วก็เข้าไปเถอะนะฮะไอตอนที่มันยังไม่ได้จอดรับคุณก็อย่าไปกระโดดเข้าตอนมันวิ่งเดี๋ยวมันจะตายนะ อีกอันนึงก็เป็นพระ ในทุกๆสงกรานต์เนี่ยเราจะเห็นพระพุทธรูปองค์นี้นะรุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ยอาราธนามาสรงน้ำพระผมก็เลยนะฮะบอกประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปองค์นี้นะบางคนอาจจะเห็นเป็นแก้วที่ดูไม่ค่อยมีค่าอะไรแต่จริงๆพุทธคุณเนี่ยนะสูงสุดมากนะปลุกเสกด้วยเกจิอาจารย์สำคัญแล้วก็มีไม่กี่รุ่น รุ่นที่คนสนใจมากที่สุดเนี่ยจะมีอักษรตัวย่อว่าอินเดียอยู่ด้านหลังคือด้านหลังเนี่ยจะผลิตอยู่3ประเทศด้วยกัน มีประเทศญี่ปุ่นประเทศไทยแล้วก็อินเดียถ้าเกิดใครไปเห็นข้างหลังเป็นอินเดียนี่ถือว่าคุณโชคดีมากเลยนะฮะเพราะว่าเป็นของหายากนะอันนี้ก็เป็นพระแก้วนะของสำนักพุทธรัตนประทีปหรือสำนัก พุทธศรีประทีปอะไรเนี่ยนะฮะ ธรรมประทีปสมัยก่อนนี่ผมเห็นเยอะมากเลยนะเมื่อก่อนนี่มีคนให้ผมฟรีๆด้วยซ้ำ เมื่อก่อนไม่มีราคาแต่รุ่นหลังนี่เริ่มมีราคาละเพราะว่าพระเริ่มหายากนะนี่เกจิอาจารย์108รูปปลุกเสกนะ วันนี้นะอย่างที่บอกนะฮะวันนี้เป็นวันมหาสงกรานต์นะ 16:04 น.ก็จะเปลี่ยนศักราชใหม่พระอาทิตย์จะยกย้ายจากราศีมีนเข้าราศีเมษก็ถือว่าเป็นเริ่มต้นศักราชใหม่สวัสดีปีใหม่สำหรับชุมชน ลูน่าซีด้วยนะฮะอีกไม่กี่นาทีก็จะเป็นวันปีใหม่แล้วนะ อันนี้ก็เป็นคำทำนายที่ผมพยายามจะทำให้ครบทุกราศีพรุ่งนี้ก็น่าจะครบนะ อันนี้เป็นเหตุผลของออโนด เองเนี่ยมีอำนาจโหวตเนี่ยถึง 14% เนี่ยเขาก็ให้เหตุผลในการโหวตสนับสนุนนะฮะทีม นะ Layer 1 Q2 เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้ตัวทีมเนี้ยมันสามารถนะทำงานให้บรรลุเป้าหมายใน 90% เลยนะ แล้วก็คาดว่าจะบรรลุนะฮะวัตถุประสงค์ใน Q2 ซึ่งตอนนี้มันไม่มีตัวเลือกที่ดีที่สุดมันมีตัวเลือกอยู่ตัวเลือกเดียว นะไอ้ที่ว่าเสนอจะเสนอว่าคนนั้นดีคนนี้ดีไม่เห็นจะเสนอนะก็มีทีมเดียวที่จะพัฒนาต่อยอดเขาก็ต้องรีบโหวตเพราะอะไรเพราะนี่มันเดือนเมษาแล้วนะ มันต้น Q2 แล้วฉะนั้นเขาต้องรีบทำงาน เขาก็เลยโหวตให้นะทำให้แผนเนี่ยมันผ่านนะอันนี้ก็ถือว่า เป็นผมว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยคิดรอบคอบ ผมบอกเลยว่าเนี่ยเป็นความคิดที่รอบคอบ นี่แหละมันถึง สำคัญมากนะ ผู้ตรวจสอบเนี่ยมันก็มีความสำคัญมากนะจะโหวตไปในทิศทางไหนคุณต้องให้เหตุผลได้ อีกอันนึงก็เป็นเรื่องการ list นะเหรียญโบนนะเข้ากระดานเทรดของCrypto.com นะเราก็ไปดูข่าวกันสักนิดหนึ่งอันนี้ก็เป็นการ list เหรียญโบนจริงๆมันมีทำไมผมต้องพูดเรื่องนี้ฮะคือปกติเวลากระดานเนี่ยมันจะ list เหรียญอะไรเนี่ย มันชอบเก็บเหรียญนั้นน่ะ ก่อนชาวบ้าน มันเคยมีข่าวของ Coinbase นะว่า Coinbase เนี่ยนะกำลังเก็บ Luna ไล่เก็บ Luna แล้วก็มีข่าวลือว่าจะ list แต่ก็ไม่ list คือเวลาเขาสังเกตเนี่ยเขาจะสังเกตเห็นง่ายๆเลยก็คือกระดานไหนเนี่ยนะเก็บคริปโตเหรียญไหนก็แปลว่าเขาต้องการที่จะ list เหรียญนั้นเข้ากระดาน เพราะถ้าเขาเก็บมากๆเขาก็จะมาปล่อยให้กับลูกค้าไง นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกกระดานต่างๆเนี่ยนะฮะเวลา จะจดทะเบียนเหรียญไหนเข้าสู่ตลาดก็มักจะเก็บเหรียญนั้นมันก็เลยทำให้คนไปเพ่งเล็งว่าตัว Coinbase เองเนี่ยกำลังเก็บ Luna อยู่ นะฮะถ้าเกิดมีการ list Luna เข้ากระดานเทรดของ Coinbase เองเนี่ยราคามันจะพุ่ง อาจจะเป็น wave นะที่ 3 ที่คนรออยู่หลังวันที่ 19 เมษายน 66 เพราะดาวพฤหัสจะเข้า ฉะนั้นแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่แสดงให้เห็นความชัดเจนว่าเวลากระดานจะ list อะไรเนี่ยก็มักจะเก็บเหรียญนั้นนะ อีกอันนึง นะเป็นข่าวแถมสำหรับวันนี้ก็คือตัวชิบะ จริงๆชิบะเนี่ยมันมีอยู่ 3 เงื่อนไขด้วยกันนะที่จะผลักดันราคาให้ไปถึง 1 เซน เงื่อนไขที่ 1 ก็คือการเผา ซึ่งการเผาเนี่ยจะเกิดขึ้นในชิบะเลียมอันนี้เรารู้กัน อีกอันนึงคือความนิยมความนิยมของชิบะยังคงมีอยู่ และอีกอันนึงที่สำคัญที่สุดคือการนำไปใช้ ไอ้การนำไปใช้เนี่ยสำคัญมากเลยนะมันจะทำให้นะมี use case กับเหรียญนี้ค่อนข้างมากฉะนั้น ปลายปี 64 เนี่ยผมพูดนะสมัยนั้นลูกศิษย์ที่อยู่ใน อาจารย์ต้นคริปโตสายมูเนี่ยตั้งแต่ยุคแรกๆก็จะรู้ว่าผมบอกแล้วว่าชิบะนี่จะเป็นเงิน บางคนก็บอกว่าผมพูดย้อนผมไม่ได้พูดย้อนพูดตั้งแต่ปลายปี 64 ตอนนั้นยังมีคนด่าผมด้วยซ้ำว่าเหรียญกากๆเหรียญมีไม่มีทางเป็นเงินได้ปลายปีที่ผ่านมานะที่แล้วก็ถูก list เข้า Binance Card Binance Pay แล้วก็เข้า Gateway นะเข้าไอ้พวกที่เอามาชำระเป็นเงินทั้งหลายทั้งปวงได้นี่ก็แสดงให้เห็นว่ามันมีการใช้งาน ไอ้การใช้งานตัวนี้แหละนะฮะที่จะผลักดันราคาเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็น3ข้อของชิบะที่จะเป็นเหตุผลในการที่จะผลักดันราคานะอันนี้ก็เป็นข่าวอีกอันนึงก็เป็นข่าว คืองี้ ไอ้ตัวกระดานเทรดตัวนี้หรือเปล่านะที่เนี่ยนะเนี่ยกระดานเทรดตัวเนี้ยนะ มันอ่านว่าอะไรเนี่ย eToro เหรอนะไอ้กระดานเทรดตัวนี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์นะเพราะว่า Twitter เนี่ยเตรียมนะเปิดนะผู้ใช้งานเข้าถึงหุ้นคริปโตและสินทรัพย์อื่นๆจากการลงทุนจับมือพันธมิตรกับ ไอ้ eToro นะฮะแพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลหลายประเภท ซึ่งไอ้สินทรัพย์ตัวนี้เองดันผ่าไปสัมพันธ์กับชิบะอีกนี่ผมก็เลยเอาข่าวไว้ใกล้ๆกัน ฉะนั้นแล้วนี่แสดงว่าชิบะนี่ก็อาจจะถูกมีการเทรด ใน Twitter ด้วยนะ เพราะว่าพวกเหรียญที่ติดเทรนทวิตเนี่ย ก็อาจจะเป็นจุดดึงดูดสนใจที่ทำให้คนเข้ามาซื้อ นะฮะถ้าเกิดมันมีการเทรดในกระดานหรือเทรดใน Twitter จริงๆเนี่ยไอ้พวกเหรียญที่ มีการ list นะอยู่ในแอปพลิเคชันตัวนี้หรือแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยก็อาจจะมีผลนะ โดยเฉพาะชิบะเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาก็เป็น node ตรวจสอบให้กับชิบะเลียมฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะ น่าสนใจและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นการนำสู่ บุคคลที่ยังไม่ได้เข้าตลาดคริปโตให้เข้าตลาดคริปโตเพราะว่าคน สมาชิก Twitter นี่เยอะมากเลยนะนี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะทำให้ Market Cap แล้วก็ปริมาณผู้เข้าถึงคริปโตเนี่ยมันเพิ่มขึ้น อันนี้ก็ฝากไว้นะตอนนี้เวลาที่ผมจะจบคลิปตอนนี้ได้เปลี่ยนศักราชแล้วฮะ4 โมง 4 16:04 น.ก็สวัสดีปีใหม่นะขอให้มีความสุข นะฮะขอให้ร่ำรวยขอให้ลูน่าถึง1 บาทเร็วๆจะได้หมดหนี้หมดสิน นะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนึกหวังสิ่งใดขอให้ได้สำเร็จสมประสงค์ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะพระแก้วมรกตหลวงพ่อพระชินราชหลวงพ่อโสธรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือก็อำนวยอวยพรให้ท่านมีความสุขความเจริญนะมีความก้าวหน้านึกหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งตามที่หวัง นะคิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสมประสงค์นะนึกอยากได้เงินให้ได้เงินนึกอยากได้ทองให้ได้ทองนึกอยากให้ได้โภคทรัพย์นึกอยากมีความรักขอให้มีความรักสมปรารถนา นึกอยากให้มีบุตรขอให้มีบุตรนะนึกอยากจะให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองขอให้ได้ดังใจปรารถนาสมปรารถนาเท่าที่บุญกุศลได้ทำมาเถิดนะสวัสดีปีใหม่